ครับวันนี้สวัสดีครับมาดูมะนาวนะครับ วันนี้ผมออกมาที่สวนยางนะครับนะครับนะครับ แล้วก็แวะมาดูมะนาวนิดนึงนะครับ เพราะว่ามะนาวต้องบอกว่าดกเต็มต้นครับ มองไปทางไหนก็มีแต่ลูกนะครับ เนี่ยครับ ต้นเดียวครับ โอ้ละเนระนาดเลยนะครับ กินไม่ทันนะครับ แล้วก็จะมีญาติๆนะครับ พี่ๆน้องๆมาจากชลบุรีนะครับ ที่เป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับ ก็ได้มา ก็เดี๋ยวคงจะเก็บให้ไปทำอาหารทำกับข้าวกันที่ชลบุรีนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ โอ้ย้อนแสงนะครับ นี่ครับ ดกละเนระนาดเลยนะครับ นี่ครับ มองไปนะครับ มีแต่ลูกมะนาวทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ลูกแต่ละลูกนี่ไม่ได้เล็กเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มองไปเห็นไหมครับ ลูกกองกันเลยนะครับนู่นครับ มองขึ้นไปครับนู่นนะครับ ใบก็เขียวหนาปึ๊ดเลยนะครับ นี่ครับ มองไปทางนู้นก็มีแต่ลูกครับนู่นนู่นนู่นทางนู้นอันนี้ต้นเดียวนะครับ เนี่ย เรามาดูทางนี้กันต่อนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ ลูกดกระเนระนาดนะครับ เห็นไหมครับกองกันมาเนี่ยครับ นู่นแหละนะครับ โอ้เยอะแยะต้องใช้หาไม้เล็กๆมาค้ำไว้นะครับ ถ้าอย่างนั้น กิ่งจะหักนะครับ หลังจากที่ เอ่อเข้าสู่ต้นฤดูฝนมาเนี่ยเห็นไหมครับมะนาว ถ้าปลูกใส่ท่อต้นไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะดกแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็ลองต้นเดียวดูนะครับ ปรากฏว่าได้ผลนะครับ ผมก็เลย หาวิธีไปขยายที่จะไม่ใส่ท่อนะครับ มะนาวประเภทนี้คือ ออกลูกทั้งปีขอแค่มีน้ำนะครับ คล้ายๆกับไผ่กิมซุงนะครับ เป็นพันธุ์ที่ได้มาจาก อำเภอนะครับอำเภอแจกจ่ายมานะครับ ผมก็ได้มาต้นหนึ่งแล้วก็ลองปลูกดูนะครับ ผ่านไป สามสี่ ปีครับนี่ครับ ดกเต็มต้นเลยนะครับ ใบอาจจะ ขี้เหร่หน่อยนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ เป็นการปลูกแบบบ้านๆนะครับ นี่ครับ ลูกละเนระนาดเลยนะครับ นี่ครับ มองไปครับ หมดแล้วนะครับ กองกันอยู่นะครับ นี่ครับ อืมเต็มเลยนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นการ เอ่อผ่านทางในเรื่องของโลกออนไลน์ครับ ให้ท่านได้เห็นได้หลายคนนะครับ เนี่ยมะนาว เยอะแยะเลยนะครับ ต้องมาเห็นด้วยตาท่านเองนะครับ มุมกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้วก็ไม่กว้างเท่าไหร่ อันนี้คือลักษณะของ มุมกล้องที่อีกมุมหนึ่งครับเนี่ยครับ แสงอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการมองครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ดกมากนะครับต้นนี้ นะครับ ปุ๋ยก็ใส่ส่วนใหญ่ก็ไปใส่ขี้วัวเลยครับเพราะอยู่ข้างๆคอกวัวนะครับ นี่ครับ นี่ก็ลูก เต็มเลยนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ โอเคนะครับเช้านี้ก็พามาดูมะนาวนะครับในเรื่องของการปลูกแบบธรรมชาติผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพ่นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งต้นนั้นก็ได้มาพ่นแล้วนะครับ ใบก็เริ่มออกเริ่มสวยแล้ว ลูกก็ดกเต็มต้นตามที่เห็นนะครับ โอเคครับ